สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาเห็ดกันนะครับ ไปเดินป่านะครับทุกคน เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับว่าเราจะไปไหนกันนะครับ ไปเดินป่าหาเห็ดนะครับ ไปหาเห็ดว่ามันจะได้กับเขาหรือเปล่านะครับ Let's go ไปเลยนะครับ เนี่ยกำลังออกเดินทางครับ ทีมงานหาเห็ดของเรานะครับ จะมีน้าหลงกับผมนะครับ ประโยชน์พ่อค้าขายไส้กรอกน้อย แล้วก็รัชนีนะครับ แฟนผมนะครับ สี่คนนะครับของเราออกไปหาเห็ดนะครับ ผจญภัยในป่า วันนี้มาติดตามกันดูนะครับว่าเราจะได้อะไร ได้เห็ดอะไรบ้าง ได้อะไรบ้างนะครับ กำลังเดินทางไปกันนะครับ พูดถึงป่าไม้เนี่ยมันก็ค่อยทยอยหมดลงไปนะครับ เนื่องจากการทำสวนยางสวนมันนะครับ ไร่ยางปลูกมัน อันนี้ก็ปลูกยาง เอ้ย ปลูกมัน ปลูกข้าวนะครับ เข้าทางกันนะครับ อ๋อ ถึงบ้านสะคำแล้วเนาะ นี่บรรยากาศนะครับ ก็เริ่มเห็นภูเขาแล้วนะครับ อ้าว เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านคน เป็นหมู่บ้านคน เข้าเขตหมู่บ้านสะคำแล้ว นี่เรามาถึงไหนกันแล้วครับ เรามาถึงที่โรงเรียนสะคำ บ้านสะคำนะ บ้านสะคำนะครับ เอาไปซื้อกาแฟก่อน เอากาแฟหน่อยครับ ขายกาแฟไหม
นี่เลยลูกสาวมัน
แล้วแต่คนขายกาแฟ ซื้อเสบียงก่อน ได้เสบียง
ปีนั้นน่ะลงไปอันนี้ไปปลูก
ไปหิวนะ
ไปปลูกใหญ่น่ะ
เริ่มเห็นภูเขาแล้วครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ภูเขาเขตภูจันแดงเลยนะครับ ศรีเมืองใหม่บ้านเรา แถวๆ นี้ก็จะกลายเป็นสวนยางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ราบลุ่ม เป็นสวนยางสวนมันนะครับ ภูเขาก็จะเป็นภูเขาหินนะครับ สวยมากนะครับ นี่สวนมันก็สวยมาก ปลูกมันกันเยอะนะครับ นู่นนะครับ ไกด์นำทางเรานะครับ ไปหาเห็ด คนพื้นถิ่นนะครับ สองคน
เฮ็ดก่อยมันว่า เฮ็ดไผเฮ็ดมันน่ะ เออ ตอนนี้โทรมา 8 โมง 7 โมง 40 ไปหรือเปล่า เออ 8 โมง 40 เนาะ ไปหรือเปล่า เพิ่นว่า ไป บ่ไปจะได้หนัง
อันละกี่บาทเนี่ย อันละ 5 จ้ะ
อีหยัง
อันนี้บิวคือบ่พักไว้เพิ่นเนี่ย
หมดแล้วบัดนี้
ไผสิถ่วงเจ้าของ
ขี่มาแล้วนะครับ มีแต่หิน มีแต่ป่า ไปแล้วนะครับ มากันกี่คนนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวมกับผมเป็นหกคน มาลุยป่ากันนะครับ มาดูว่าใครจะเจออะไรบ้าง โอ้ นี่ยังมีรถคนอยู่เนาะ ยังมีรถคนอยู่ โอ้ เป็นทางหิน เขาทำทางขึ้นไปเลย จะขึ้นไปบนหลังเขานะครับ ออกแล้วบ่จักเนาะ ทุกคน ลงมาจากเขาแล้วนะครับ ได้คนละกำสองกำ คนละถุงสองถุง <laughs> ได้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้เยอะ เรามาดูกันนะครับ สองพี่น้องนะครับ แฝดนรก คู่หูนะครับ ไปไหนไปด้วยกันนะครับ สองคน หน้าตาก็เหมือนกัน หน้าเหลี่ยมๆ เหมือนกัน ฮะ ไม่รู้ บรรยากาศดีหลายครับ โอ้ ทุกคนเอ้ย ไปไหนเราก็ไปด้วยกัน เออ ใส่ได้หลายปานใด โอ้ โอ้ย ได้เคิ่งโลมาเลย
บ่ ถ้ามันอยู่นี่หั่นบ่
ถ้าเกือบโลบ่
โอ้ย
โอ้ โล โอ้
อยู่ดอกเนาะ
เขาซื้อกันโลเท่าไหร่เกาะ
มีแต่ขี้ดิน
600 บ่
โอ้ย ส่วนนี้คือได้หลาย
นี่ได้แล้ว 600
มาดูสิ โอ้ย ทำไมได้เยอะจัง
เขา ได้เยอะ เขาสองคน
ของเขาเนาะ
เอากระต่ามา สิเอาไปล้าง
ข่อยอยู่เถียงข่อย
ข้าวอยู่เถียง
เฮาก็มากันหกคนนะครับ
ไปพู้นน่ะ จะไปพู้นน่ะ
มีผมผู้ชายคนเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นสาวๆ นะครับ
บ่สาวเด้อ
เออ ก็สาวนั่นแหละ สาวขึ้นสาวลง
ลูกบ่มานำแม่น
อันนี้ นี่ก็ได้อยู่
ถ่ายทีเดียว
จะมีแต่นั่ง ไม่หาเหนื่อย
ใช่
ลุงกือ
โอ้ ของไผซะนี่
ผู้ลุงกือ
ป๊าด นี่ก็เกือบโลเลยเนาะ โลละ 600 นะครับ เขาบอกเขามาซื้อถึงที่โลละ 600
เกือบโลอยู่ได้นี่
โอ้ย นะ
นี่ อันนี้ของผมเองนะครับ
จะกินหลายจะใช่เดี๋ยวนี้
หลายฝีมือข่อยเบิ่งดูเนี่ย ข่อยก็ได้คือกันเลย หาเป็นอยู่ได้
บ่ แต่ว่าคนขึ้นไปทางพุ้นแบบว่าคนบ่ทันได้เคลียร์ พวกนี้แล้วเปื้อนลงมา
นี่แหละครับ การมาหาเห็ด มันเพิ่งออกครับ ก็เลยบ่พากันได้นะครับ
เอาลงไปห่อน
ม่วนนะครับ
ขยับ ขยับ
ออกกำลังกาย ดูชมธรรมชาติ โอ้ นี่ครับ สองผัวเมียนะครับ เนี่ย ได้แล้วครับ เกือบโล โอ้ โลแล้วเนาะ ได้ไหมโลเนี่ย
กินแบบอิ่ม
1 โลนะ โอ้
อาทิตย์หน้ามาอีกบ่
บ่ มาครั้งเดียวก็พอแล้ว เอาละ
บ่พามาก็สิย้านหลง บ่
ทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาหาเห็ดนะครับ กับสาวๆ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นี่จ่ายนี่ จ่ายนี่